พี่ซ้ายมือ
อ่า ตรงไหนเพชร
โอ้ยผมตาย อ่าไฮรูทไฮรูทพี่
ซ้าย นี่ไง
แค่ป่ะพี่คนนี่ว่า
คนคน มันลงรอ วิ่ง
หรือมันอยู่ล่างเราวะ
เออ
เอออยู่ล่างเราไอ้เหี้ย
ออกไปจากอะ ไอห้องกระจกนั่นแน่เลยห้องบานเกตที่ยิงออกได้อะ
ไม่รู้พี่
เฮ้ยโอ้โหเพชรไอ้กูเองไอ้เหี้ย
เอ้า ไอ้เอ้ยตกใจ
ลงรีเซิร์ฟกันเหรอ ใครมีใครมีกุญแจสกิลมาบ้างวะ
ผมตายพี่
ตายตัว
ตรงบังเกอร์ตรงบังเกอร์ตรงบังเกอร์
สวย
ตายแล้ว
โอ้โห
เห็นสองตัวปะ
ไม่โดนเลย
ทางวิ่งไป
กำลังไป
เฮ้ยใครยิง
โอ้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่ อะไรวะ
แต่แค่มันพูดไงไปเย็ดน่ะ
เย็บน่ะ เย็บตู่
<laughs>
เอฟทำไมชอบอ่ะ
เฮ้ยขวามีคน
เขาคิด
มีสองตัว
มันก็เยอะเกินอ่ะ
ไม่รู้ตายหรือเปล่า
หมด
ตายไปหนึ่ง
ใส่อยู่ข้างใน ไม่ใช่ตรงนี้
ตายสองเนี่ย ตายสองเลยปะ
ไม่น่าใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วใครปา
ไม่รู้ใครป่ะ ไม่ใช่ใคร
เฮ้ยนี่บอสเปล่า โอ้ยใครเข้ามาโหเจ็บจัด
ไม่ใช่ไม่ใช่มัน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 ไอ้ที่นี่มัน
อ๋ออ๋อไอ้ที่โหพี่ช่วยบอสไว้เนี่ย
กูว่าแล้วกูไม่ยิงมัน ตายหมดแล้วเพชร
โอ้
อือหื
มาจับจ้า
อ ซ้ายมือจิ๊บ มีสองตัวมีสองตัวมี อยู่ในห้องนี้อยู่ในห้องนี้
เน็ตเข้าไปก็ได้
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปมันอยู่ซ้ายมือแล้วมันเข้าซ้ายไปแล้ว
โอ้สแคปด้านหลังก็
ผมล็อกละต้องมีคนเปิดซ้ายผมอีกทีหนึ่ง
ไม่เอาแล้วเอก เดี๋ยวพี่เน็ตเข้าไป
จิ๊บย้ายมุมได้แล้ว
จิ๊บชิดซ้าย
เออ
เขาบอกว่าเฮียเลยปะเนี่ย
อุ้ยพี่โอตรงจิ๊บแหละ
เลย จิบตาย
ตายใช่
โทษเลยจิบบี้
ไอโยกด รีพอร์ต
อืมกำลังยกเนตแม็กเมื่อกี้ยิงให้ไม่ได้
พอร์ต
เอ้ยแน่ โดนแล้ว ตาย
โอเค
ตาย ตายปุ๊บระเบิดตกเท้าพอดี
ตรงไหนอะทำไมรถมันไกลจังอะแผลละ
ไม่ใช่พี่ปาชิ่งมานี่ไงจิ๊บปี้เนี่ย
ไหนวะจิ๊บไหนวะ
นี่ไง
ตาย
โอ้จี๊บ
เนี่ยดูดิเต็มตัวเลยอะ
ห้อง
โอ้หลบไม่หมดตูดใหญ่อะ
ได้พี่มาแล้ว น่าจะเคลียร์แล้วสองตัว อุ้ย นี่ใครยิง พี่อยู่ก่อสร้างหนึ่งอย่าง อ้าวเชี่ยโอ้โหโทษโทษโทษ สวยเกือบแล้ว พี่พี่บอกผมอยู่ก่อสร้างหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย โดนโดนหลังรถไฟพี่ อืม
อยู่ไหนวะมองไม่เห็น พี่เจ็บ มันวิ่งลงไปตรงนู้น อืม เกือบตายลูกเกือบตายระเบิด สวยครับ
บอลได้ยินเสียงมันมันก็คงได้ยินเสียงบอลแหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ได้ยินใช่ไหม เหยียบไม้อยู่ข้างล่าง ไม่รู้อยู่รัดมูหรือเทคโค
จะเทคโคมั้ง
เออ มันวิ่งลงพี่ มันลงไปดู เฮ้ยมีคนตายตรงนี้ บอสบอสอยู่เทโค มีคนตายในเทโค
ดูปาระเบิดใส่ปะวะตาย
เออปาระเบิดโดนมันปะวะเดี๋ยวบอสดูกัน <laughs> ใช่ด้วยพี่ปาระเบิดโดนมัน
โอ้โห
<laughs>
โคตรเศร้าเลย โอ้โห โอ้แกล้งน้องหรือเปล่าเนี่ย
มันบอกเฮ้ยพี่โอแม่งโปรระเบิดพี่โอใช้โปรระเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแน่ Tairong YouTube กูจะตามไป subscribe มึง
<laughs>
มึง
จิ๊บเหยียบแก้วจิ๊บเหยียบแก้วพี่จิ๊บเหยียบจิ๊บเหยียบจิ๊บเหยียบอุ้ยอยู่ในร้านเสื้อผ้าพี่โอ้นึกว่าพี่โอตามมาอ้าวเฮ้
ไม่ได้เหยียบพี่อุ้ยวิ่งนิ่งวิ่งนิ่ง พี่โอยิง
อ้าว
พี่โอยิงจิ๊บเถอะเว้ยใจร้ายเอ้ยอยู่ที่รถพยาบาล
มีคนมาจากมัดดำสองเสียงหนึ่งเสียงหนึ่ง
กูโดนสแคทยิงตาย
นั่นน่ะใครยิง ไม่น่าใช่
เหรอ
เม็ดเดียว
เอง
ไม่มีรถถังเคลียร์
ตายตัว
อยู่ไหนเหรอ
คนอ่ะพี่
มันคนคนมันวิ่งจากพยาบาลกำลังมาเอ่อม้าม้าดำวิ่งตาย
ไปแล้วไปเสริม
มีตัวเดียวเห็นตัวเดียวตาย
ไอ้ดรอปมาว่ะ
อืม
คน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
ตรงไหนวะ
อยู่ในม้าพี่
ตายตายตาย
ตายแล้ว
ข้างบนนี่กูให้แม็ก
เห็นแล้ว เออ
ว่านึกว่าเพื่อน
เออนึกว่าเพื่อน
เรียบร้อยเลยนางสาวจิบบี้กูกระจุย
มีถังน้ำมันด้วยโถเออ
จะไปเก็บมาวันหลังอ่ะบอกแล้ว
<laughs>
ออกเอ้ยมันออกมาแล้วเหรอ
เอ้าคนเลยดิ
ไอ้เหี้ย
อืมโอ้ตายเหรอ
เฮ้ยมันไปเก็บไอ้นี่มาเหรอเอ้ยมันเปิดไฮรู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดดไปข้ามเลยกู
โอ้
แล้วระเบิดใคร
ระเบิดมัน
ไม่รู้
ไม่รู้
อยู่อยู่อยู่
เฮ้ยจิ๊บ
ห้องขนาดนี้ถ้าเกิดมีแรงนะ
อะไรเหรอ
ไม่กำละห้าแสนเลยอะรอผู้สนับสนุนมาเป็นทางการอยู่
กูออกไปจะบังไอ้ตัวนี้ไหมเนี่ยใครวะน่ะ
ไม่บังไม่บังไม่บังไม่มีไม่มีข้างหน้าไม่มี ผมเคลื่อนไปเล่นอีกมุมหนึ่ง
เสียงมันวิ่งไปอ่ะ อ่าได้
มันจะอยู่ทางขวาตกลงตึกไฮโรด
อ่าพี่ตึกไฮรถได้
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวอยู่ โอ้คุณแม็กมันอยู่ไหน
โอ้โหโอ้โห
อยู่ขวาไฮรูท
ทางไปตึกไฮรถละ
เออ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เยอะขนาดนี้
โอ้มาอีหนู
โอ้ตายไหม ตายไง เอ้ยเอ้ยใคร
เอาของแม็กไปเคลียร์ก่อน
ตายหมดเลยนะ
ได้
คนไม่รักดี
มือหมด
แข็ง
ตายไหมพี่
ไม่ตาย มือหมดพอดี
ตายไหม
ไม่ตาย
ตายแล้วบอกเลยนะ
ขึ้นไป
ลูกสนาม ตายอีกแล้ว
เฮ้ย ไอ้สองตัว <laughs> มันทำอะไรวะ <laughs> ทำอะไรกันอ่ะ <laughs> สองหนูอ่ะสองหนูสองคนอะ <laughs> มาทำอะไรวะ น่ารักมูอีก ไอเนี่ยคนดีนะผมบอกให้เลยคนเนี้ยเป็นคนที่นิสัยดีเลย แก่แน่เลย
เจ็บมันเจ็บ ตามเลยวิ่งตามให้ปืนรูดวิ่งตามมา เดี๋ยวผมตามไปนะ มันเจ็บมันเจ็บ ปืนมันน่ะ ตายไหม
ไม่ตาย
มันวิ่งไปไหนทางไหนพี่
ขวาขวาขวา
วิ่งขวา
แล้วแล้ว
ไปข้างบน
อืม
มันเจ็บ โอ้โห
อ่ะสับได้มา ตาย
เออโอ้ยวิ่งลงไปเคลียร์ของแม็กด่วนเลย เดี๋ยว
ได้ปะเปิดแล้ววะ
เปิดห้องมาร์ค
เปิดแล้ว
ได้ไหมได้ไหม
ห่วยแตก
เออ
โอ้ปัดแคป
เฮ้ยหัวเขียวได้ มีมีเขียวมาทิ้งอีกแล้วไอ้หัวเขียวมาทิ้งอีกแล้วกูไม่ยอม
สครับ
ตัวกูบั๊กไอ้สัตว์ ขอบคุณขอบคุณตัวผมบั๊ก
อุ้ย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่รู้กูหน้ามืดกูโดน หมอก
ตายแล้วพี่
ไอ้เหี้ยบอสปะเนี่ย
เฮ้ยเหมือนจะเป็นบอสเลยอะ
ใช่บอสบอสบอสกูหน้ามืดอยู่กูโดนแฟด
ลงไปลงนู้นดีกว่าไปลงอิดเอ่ออิดแดง
ใครยิงกูวะ
ไม่มีพี่ไม่มี
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูหน้ามืดเลย
เฮ้ย สัตว์ไม่ยิงอะไอ้เหี้ยกลัวโดนยิงกลัวยิงบอสไอ้เหี้ยแล้วกูไม่รู้ แม็กระวัง
พอสเจ็บ
เออ กูเจ็บหนักมากเลย
เอาเอาปืนกูไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้แหละ
ไม่รู้ที่กูยิงเมื่อกี้ เหี้ยแต่กูกลัวยิงบอสไอ้สัตว์กูไม่ยิงละ
ใครอยู่ฝั่งตรงข้ามวะฝั่งลงมาอยู่ซ้าย
กิฟกิฟอยู่กับพี่โอฝั่งนู้นน่ะเป็นมันพี่
เอาเหรอ
ใช่
แป๊บนึงค่อยเล่น ขอฮิวก่อน
แขนขาดไปแล้วหนึ่งข้าง
นี่กูโดนแฟดเต็มๆอ่ะ
แล้วเดี๋ยวบอสไปลงฝั่งนู้นนะ
ไอ้นี่ แล้วฝั่งตรงข้ามยิงตายยิงกิ๊บ
อุ้ยเก็บกัน
เอาตัวข้ามไม่ตายพี่ แต่ไม่รู้พี่เพชรยิงตายหรือเปล่า
ยิงยิงไปตัวหนึ่งอะแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร
เกือบตายไอ้เหี้ย เกือบโดนมันตีอะ ตัดแม่งเลยนะไอ้เหี้ย
ถอยไม่ได้พี่
พี่โอลงฝั่งไหน
ลงฝั่งทางออก
พี่โออยู่หน้าเราแม็ก
ตัดกันอยู่สองคน
ได้ยินเสียงตัดไหม
ไม่ยิน
ลงมากูอยู่ขวา
โอ้ถ้ากู ถ้าเกิดกูยิงบอสไปนี่กูขอโทษมึงเลยนะไอ้แม็กไอ้เหี้ยมันมืด
มันอยู่ซ้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงไม่ได้ยิงบอส
ไม่ได้ยิงนะโอเค
เหลือแป๊บนึง
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
เหลือใครยังไม่ได้ดูห้าบ้างอะ
ซ้าย ใครเดินตัดแม็กเกือบตายมึง
แม่งเอ้ยเชี่ย
ตายไหม
กูนี่กู
กูนี่จะตาย
กูเห็นหัวมันอะแต่ไม่รู้ว่าบอสเปล่า
ยิงได้เลยไม่ใช่บอส
เอาหัวเก็บก่อนเก็บหัวก่อนไอ้สัตว์
สวยสุดยอด
ตายหนึ่งตัว
บอสตายแล้ว
แป๊บนึงขอตัดแขนก่อน
เออ อ่ะ บอสน่าจะซุ่มอยู่แหละ
บอสตายแล้ว
ฮะ
บอสตายแล้วบอสตายแล้ว
บอสตายแล้วเหรอ
ตรงเนี้ยอืมเนี่ยเนี่ยแขนสั้นเห็นไหมที่พี่เล็งไว้เนี่ย
ฮะแล้วใครยิง
ไม่รู้ใครยิงอะตรงเนี้ย
บอสไม่ได้ยิง
ไม่รู้
ห่วยนะตัวนั้นอะกูยิงไอ้แม็กไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
ต้มอะไรกินดีวะต้มอะไรดีวะ
มีเสียงกระโดดตรงพยาบาล หลังตึกเซิร์ฟ ตาย
กำลังเข้าม้าดำครับผม
พี่ยิงเหรอ
อืมนี่ยังไงตัวเปล่า
อืม ใต้ดินผมอยู่ใต้ดิน
อ่า เวลสิบเจ็ด
อุ้ย
Watch where you're shooting, damn it! F F!
โอ้ย
โอ้อย่านะพี่โออย่านะ
Are you fucking blind?
โอ้ย
Are you fucking blind? Watch where you're shooting, damn it! Stop shooting good guys! You asshole! Hey! What you doing? Friendly fire! F F! Watch where you're shooting, damn it! Are you fucking blind? Are you fucking blind? Watch where you're shooting, damn it!
<laughs> Fucking.